สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยเรื่องของ session นะครับก็คือข้อมูล user ที่ล็อกอินเข้ามานะครับเดี๋ยวเราแวะทำตัว navigation bar ด้านบนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับผม เทวัน ไม่ใช่นะครับผมเรียกเป็นชื่อลิเกเลยครับ Tailwind ตัวนี้นะครับผมอ่าเราจะต้องติดตั้ง สอง อย่างนะครับผม หนึ่ง คือ tailwind css เรื่องความสวยงาม สอง Tailwind ยู ไอ นะครับเขาก็มี component ให้เราใช้แบบสวยๆมากมายโดยที่เราไม่ต้องเขียนขึ้นมาเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการติดตั้งฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเอาโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับ เปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวติดตั้งฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ผมเข้าไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับ พิมพ์ที่ address bar ด้านบนตรงนี้ครับว่า cmd ครับ เป็นการเปิด command prompt ที่ผ่านโปรเจกต์ของเรานะครับ ที่ Tailwind การใช้งานเยอะแยะมากมาย สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวกดที่ Quick Search ตรงนี้เลยนะครับ ค้นหาอย่างรวดเร็วว่า nextjs นะครับผม next เขาก็จะบอกเราอยู่ว่า อุ้ย คุณจะติดตั้งกับ next เหรอเอากดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาเลย เดี๋ยวเราติดตั้งหัวข้อที่ หนึ่ง คือการติดตั้งโปรเจกต์ไม่ต้องนะครับ มาหัวข้อที่ สอง ครับ การติดตั้งนี่เลย tailwind css post css auto prefixer ตัวนี้นะครับ คัดลอกวางเลยนะครับผม enter ครับ เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาดูหน่อย ให้ config tailwind config อ๋อ นี่นี่นี่เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาให้สร้าง สอง ไฟล์ อันนี้ไฟล์ที่ หนึ่ง แล้วไฟล์ที่ สอง ไฟล์ที่ สอง อยู่ไหน เขาให้เราสร้าง สอง ไฟล์นะครับ tailwind config นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนี้นะครับ แล้วอีกโค้ดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเปิดโค้ดของเราขึ้นมาครับ เปิดโค้ดของเราขึ้นมาครับ ผมพิมพ์ command เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพิมพ์โค้ดเว้นวรรคจุดนะครับผม เปิดโค้ดพร้อมกับ run project เลยนะครับผม run dev นะครับ เดี๋ยวยังเหลือติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา stop นะครับผม แต่เดี๋ยวเรามาติดตั้งทีละตัวนะครับผม ขั้นตอนที่ สาม นะครับ เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกในขั้นตอนที่ สอง นะครับ ให้สร้างไฟล์ tailwind config กับตัว post css นะครับ เดี๋ยวผมดูแล้วเราเห็นแค่ไฟล์เดียวนะครับ เดี๋ยวเราสร้างไฟล์นี้ก่อนนะครับผม สร้างที่โฟลเดอร์ root component ก็คือข้างนอกเลยนะครับ ข้างนอกเลยนะครับ กด new folder ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมก๊อปชื่อก่อนดีกว่า ก๊อปชื่อก่อนนะครับผม แล้วก็ new folder ครับ วางเลยนะครับ เดี๋ยวสร้างชื่อผิด <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ new folder new file นะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัย ผมกด remove ทิ้งนะครับผม new file นะครับ new file ชื่อว่า tailwind config js นะครับ แล้วเราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้ครับ วางเลยนะครับ วางเลยนะครับผม ขอดูอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราเหลืออีกไฟล์หนึ่งนะครับ เราเหลืออีกไฟล์หนึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาหัวข้อที่ สี่ ก่อนนะครับ เขาบอกว่าให้ add code ตรงนี้นะครับผมใน global dot css ไฟล์ global css ของเราอยู่ที่โฟลเดอร์ src ครับ สไตล์เปรียบเสมือนสไตล์หลักของโปรเจกต์เรานะครับ เอาไว้ที่ global นะครับปึ๊บ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ ที่เขาแสดงหน้าสวยๆหน้าแรกตอนแรกๆนั่นแหละ สไตล์เขาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งเลย วางครับ แล้วกดเซฟครับผม โอเค ผมเซฟเรียบร้อยเนาะ เห็นเรื่องเหลืองแล้วใจคอไม่ค่อยดีนะครับ เห็นเรื่องเหลืองแล้วใจคอไม่ค่อยดีนะครับ ผมเปิดเข้ามาใหม่แล้วกดเซฟอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านบนครับ post css config ครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ผมผมจะกลับไปที่หน้าแรก นี่จริงพิมพ์ตรงนี้ได้ไหมครับ พิมพ์ว่า post css using post css install post css โอเค ผมพิมพ์ที่แว่นขยายด้านบนมุมขวาได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า post css นะครับ เกี่ยวกันหรือเปล่าเนาะไฟล์นี้นะครับผมมาที่เลื่อนลงมาที่หัวข้อ install นะครับ ผมกดคลิกเลย install นะครับ ผมเลื่อนลงมานิดนึง เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ install นี่ไฟล์ก็อยู่นี่นะครับ ไฟล์ก็อยู่นี่ครับ กดคัดลอกตรงนี้นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปชื่อไฟล์มาก่อนก๊อปชื่อไฟล์มาก่อนนะครับ เราอย่าไปพิมพ์เองนะครับ เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิดนะครับ กด new file ขึ้นมาใหม่ new file นะครับ ไม่ใช่ new folder นะครับ ผมผมเนี่ยไม่ใช่ new folder นะครับ new file แล้วก็วางชื่อไฟล์ลงไปก๊อปโค้ดมา แล้วก็วางครับ โอเค เสร็จหรือยังเนาะเราได้ทำอะไรกันไปบ้างครับใน post css เดี๋ยวผมสรุปตรงนี้นิดนึงนะครับผมหนึ่ง install นะครับผมสองแก้เพิ่มไฟล์มาหนึ่งไฟล์ก็คือ tailwind config ใส่โค้ดลงไปสามสามเพิ่มมาอีกหนึ่งไฟล์นะครับ post css แล้วก็ใส่โค้ดลงไปนะครับผมแล้วก็เพิ่มที่หัวข้อในโฟลเดอร์ src style global css ใส่โค้ดลงไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราแวะนิดนึงนะครับผมเราแวะนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าโฟลเดอร์แอปเราเนี่ยยังไม่มีการเรียกใช้ global แต่ตัวอย่างโค้ดอยู่ที่โฟลเดอร์ page เดี๋ยวเราไปที่โฟลเดอร์ page ครับ ไปที่ underscore app js ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรา copy ตัวนี้ครับ import style global มาเลยนะครับผม ไปที่ไปโฟลเดอร์ app ครับ เราจะ import ครั้งเดียวแล้วให้ใช้ได้ทุกๆหน้า เราก็เอาน่าจะเอาวางไว้ที่โฟลเดอร์ layout นะครับผม เพราะว่าเขาเปรียบเสมือน root component เลยเปรียบเสมือนทุกๆอย่างจะต้องผ่านเขานะครับผม เพราะเขาเรียกใช้เป็น children ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรียกใช้ให้เรียบร้อย เรียกใช้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โฟลเดอร์เพจครับ ไฟล์เพจนะครับ ไฟล์เพจในโฟลเดอร์แอปนะครับ เดี๋ยวเราดูซิ ซี เอส เอส เรามาหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราเราได้รันโปรเจกต์มาหรือยังครับอ่าไหนเราลองดูซิ ขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม เรายังไม่ได้แต่งอะไรหรอกนะครับ เป็นโฮมเพจแบบไก่กาละเล่นะครับผม เดี๋ยวเราลองเลื่อนมาดูด้านล่างครับ นี่เขาจะมีของ post ซี เอส ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลับไป nextjs แล้วนะครับ เขามี เอช หนึ่ง เดี๋ยวเราเราเอาหัวข้อ เอช หนึ่ง นะครับ ลองเอามาวางนะครับผมลองเอามาวางซิลองเปลี่ยนโค้ดซิเอามาแทนตรงนี้เลยนะครับ ใน div ทั้งหมดเลยนะครับ กด save แล้วเราลองดูผลลัพธ์ครับ ไม่ค่อยต่างนะใจคอไม่ค่อยดี ใจคอไม่ค่อยดีนะตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่นะครับเราจะสังเกตว่าเขามี under ลง underline ด้วยผมในใจคอไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอ่ะติดตั้งฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง ซี เอส เรียบร้อยหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราย้ายมาติดตั้ง ยู ไอ กันบ้าง ยู ไอ กันบ้างฝั่งนี้นะครับ ไปที่ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายจอใหญ่นะครับผมที่ Document ครับ ลิงก์สองลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับไม่ได้บอกแต่แรกผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับอาที่ Document นะครับผม install dependency ตัวนี้นะครับผมใช้ของ React ได้เลยนะครับเขาตระกูลเดียวกันแหละนะครับผมอ่าเขาก็จะบอกเราอยู่ว่าให้เราติดตั้งอะไรบ้างนะครับ npm install ตัวนี้เลยนะครับ headless U I ตัวนี้นะครับผมมาที่ command ของเราครับอะไรนี่ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ class class name this you mean class name อ๋อโอเค แม่ก่อนที่จะติดตั้งมาเห็นตรงนี้พอดีนะครับ ขออนุญาตเปิดโค้ดขึ้นมานิดนึงนะครับ class แม่อันนี้คือ เอช ที เอ็ม แอล นะครับเขาเราต้องใส่เป็น class name ขออนุญาตดูผลลัพธ์อีกรอบนึงขอดูให้ชื่นใจหน่อย ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับผมเอ้าค่อยว่ากันนะครับผมไปติดไปติดตั้งตัวนี้กันต่อแต่จริงควรเป็น class name ถูกต้องแล้วนะครับผมถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงติดตั้ง dependency ของ React นะครับผมเอามาที่ command ครับ กด stop ติดตั้งครับ เขามีอะไรให้เราสร้างในไฟล์นี้ อืม ติดตั้งเสร็จใช้ได้งานได้เลยนะครับผม เขาบอกว่าอ๋อ React ต้องเวอร์ชันสูงกว่า สิบหก หรือเท่ากับ โอเค เราเหนือกว่าอยู่แล้ว เรา สิบแปด แล้วนะครับผม อ่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ run dev ขึ้นมาครับ npm run dev ขึ้นมา เขามีตัวอย่าง component ให้เราใช้อยู่แบบไก่กานะครับผม <laughs> ไก่กาดีของเราเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรา copy object นี้มาก่อน object people ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไป test กันครับ เดี๋ยวเราจะไป test กันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาเปิดโค้ดครับ เปิดโค้ดครับ ผมนำโค้ดไว้ด้านซ้ายนะครับ ผลลัพธ์อยู่ฝั่งขวา เราจะไม่เขียนที่หน้านี้หรอกเดี๋ยวลบนะครับ เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวก็ต้องมาลบอีกนะครับผม เดี๋ยวเรา new file ขึ้นมาเลย เป็นไฟล์ที่เอาไว้เก็บ header ด้านบน เพราะฉะนั้นพวกที่เกี่ยวกับ layout เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ภายใต้โฟลเดอร์ app new file ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า header js นะครับผม ตรงนี้นะครับ rafce นะครับผม หรือการสร้าง rafce React Arrow Function Component Enter มาเลยปึ๊บเขาก็สร้างบล็อกนี้มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ไฟล์ header กันก่อนนะครับ ให้เราเห็นผลลัพธ์ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเรียกใช้ที่ไหนครับ ที่ layout นะครับ เปรียบเสมือนหน้าที่เอาไว้ import ทุกๆอย่างมารวมกันที่นี่นะครับ เอาไว้ภายใต้ body นี่แหละนะครับ ผมเราก็เรียกใช้ได้เลยว่า header ตัวไหนเนาะตัวนี้นะครับผมจุด underscore header นี่เขาคือ route เดียวกัน เขาก็จะ import ให้เราอัตโนมัติ อย่าลืมปิดแท็กเขาด้วยนะครับ slash แล้วก็แท็ก header ก็จะต้องปรากฏแล้ว ต้องปรากฏแล้วตอนนี้นะครับผมอาจต้อง refresh ต้อง refresh เขามี error อะไรหรือเปล่าเนาะทำไมต้อง refresh เนาะ app dir next link อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ไฟล์ header dot js กัน ตอนนี้ก็ใจตุ้มๆต่อมๆแล้ว เรามาดูตัวอย่างครับ คลิกที่ลิงก์ tailwind U I ครับผม copy ตัว object เข้ามาก่อน ทำไมต้องเอา object เข้ามา เราจะ test ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขา loop กันหมดแล้ว นี่เขาไม่มานั่งเขียนทีละบล็อกแล้วทีละหนึ่ง button หนึ่ง button แล้วเดี๋ยวนี้เขา loop แล้วนะเขาเขาโชว์เหนือนะครับผม อ่าเดี๋ยว copy object ก่อนนะครับมัวแต่ขี้โม้ไว้ภายใต้ฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับผม ต่อไป U I ตั้งแต่เปิด U I จนถึงปิด U I นะครับผมเอามาไว้ในส่วนของ return เราลบ header ทิ้งไปเลยนะครับผม div เดี๋ยวผมขอลบทิ้งแล้วกัน เหลือแค่แท็กก็พอนะครับ ไม่มีหมายความ ไม่มีหมายความนะครับ ผมวางได้เลยนะครับวางภายในนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์ครับ ยังไม่มานะ ยังไม่มานะครับ เราเรียกใช้ที่ layout มี global ซี เอส เอส แล้วนะครับผม ไปดูที่ global dot ซี เอส เอส ก็เรียกใช้งานได้แล้วนะครับ อ่ะ มาแล้ว ผมผมมาเปิด global ซี เอส เอส แล้วผมก็กด save รัวๆ เพื่ออะไรนะครับผม ได้แล้วมาแบบมาแบบงงงงงงงๆนะครับผม ทีนี้พร้อมที่จะใส่ header ด้านบนแล้วถูกไหมครับ หน้านี้เขาจะวิ่งไปกับเราทุกหน้า เอ๊ะไหนลองไปล็อกอินสิ เรามีล็อกอินแล้วเรามีล็อกอินแล้ว ล็อกอินอยู่ด้านล่าง อันนี้เขาจะวิ่งไปกับเราตลอดนะครับ เพราะว่าเราเรียกใช้เขาที่ layout dot js ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะวิ่งไปกับเราตลอดเห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหา ยู ไอ สวยๆ ที่เป็น navigation bar ด้านบนมา โอเคนะครับผม ไป อืม ไปที่หน้าแรกนะครับ ไปที่หน้าแรก เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองอย่าง Tailwind นะครับผม Tailwind Tailwind นะครับผม เลื่อนลงมาครับ Component เขาสวยมากเลยครับ Show more ครับผม Show more ไปที่เขาจะอยู่ที่ navigation นะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ navigation เจอแล้วนะครับผม navbar ตัวนี้นะครับ navbar navbar นะครับผมโอ้ยมีแต่สวยๆเลย โอเค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย โอ้โห new job new job อันนี้แบบไหนแบบ พี เอ็น จี preview สีขาว อ่ะเอาอันบนสุดนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนโค้ดตรงนี้เป็น react นะครับ react นะครับผม แล้วก็เปิดโค้ดขึ้นมาครับปึ๊บ คัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ react นะครับ แล้วก็เปิดโค้ดแล้วคัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ มาที่ไฟล์ของเราครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า header ที่เรา loop ตัวชื่อคนมาแสดงที่เรา copy ตัวนี้นะครับผม ให้เราทำการ Ctrl A Ctrl V ครับ วางทั้งหมดเลย กด save หนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ครับ import client only โอเค เลื่อนขึ้นไปที่ด้านบนครับ ตรงโค้ดด้านบนนะครับผม บนสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ use client ให้เขาด้วยนะครับผม ได้ไหมครับ มาแล้วอย่างสวย อย่างสวยเลยนะครับ อย่างสวยเลย อืม โอเค อ๋อแจมนะครับ หน้าล็อกอินก็แสดงได้ หน้าแรกก็แสดงได้ โอเค ทีนี้เราจะทำให้เขาคลิกแล้วไปหน้านู้นหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างกันก่อนนะครับ เรามาสร้างกันก่อน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับโค้ดเขานิดหนึ่งนะครับ เขาก็คือ React นี่แหละนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขา loop กันแล้ว เขาสร้างตัวแปรว่า navigation แล้วก็เก็บชื่อก็คือชื่อของปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ชื่อด้านบนแล้วก็ href ก็คือไปที่ไหน ไปที่ไหนยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมไปแล้วก็จะกำหนดเป็น true อ่าโอเคเขาสร้างเป็น object แล้วเขาก็มา loop ด้านล่างถูกไหมครับนี่เขามา loop ตรงนี้นะครับเขา loop เขาก็เอา object มา loop ก็ได้เป็นปุ่มปุ่มพวกนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำตามเขานี่แหละนะครับผมเราจะทำตามเขานี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เรามีกี่หน้าครับ เรามีหน้าล็อกอิน หน้าแรก เดี๋ยวเราไปสร้างหน้ากันก่อนอย่าเพิ่งลืมโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทบทวนอีกรอบแต่เดี๋ยวเราไปสร้างหน้าสร้างเพจกันก่อนนะครับ เรามีแค่หน้าล็อกอินกับ register register เราก็มีเป็นแบบไก่กานะครับผมมีล็อกอินนะครับที่ดูเข้าท่ากว่าเพื่อนนะครับผมก็คือ slash login เออยังดูยังดูเป็นผู้เป็นคนนะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างหน้ากันก่อนภายใต้โฟลเดอร์แอปครับ ผมจะสร้างหน้าสำหรับ user หนึ่ง admin หนึ่งนะครับผมทุกท่านล่วงหน้าผมไปก่อนได้เลยนะครับผมอ่ะสร้างยังไงครับ เริ่มจากการสร้าง new folder ชื่อโฟลเดอร์ก็คือชื่อของ root ด้านบนตรงนี้อ่าเขาอ่านจากโฟลเดอร์นะครับ ผมสร้างมา admin นะครับผมภายใต้ admin เราก็ต้องสร้างชื่อไฟล์ว่า page js rafce นะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ดูนะครับผม rafce นะครับ เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันให้สื่อความหมายนะครับผมว่า admin page เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันแล้วก็ export เป็นชื่อเดียวกันด้วยครับผมจริงๆ เราจะย้าย export มาด้านบนก็จะได้ไม่ต้องพิมพ์ตอนนี้ก็ได้นะครับผมแต่เดี๋ยวเราใช้บล็อกของเขานี่แหละนะครับผมเขาอุตส่าห์สร้างให้เราแล้วนะครับ หน้าแอดมินก็เสร็จแล้วนะครับ ไหนลองเรียกซินะครับผมแอดมินอ่าก็โชว์คำว่า admin page นะครับผมอ่าต่อไป user นะครับหน้าของหน้าของ user ก็สร้างผมคลิกที่โฟลเดอร์แอปนะครับ แล้วก็ new folder ขึ้นมาชื่อว่า user ภายใต้ user ก็เหมือนกันนะครับ new file ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า page js ตอนนี้หน้าเราเริ่มเยอะแล้วนะครับ rafce rafce นะครับผม เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็น user page อ่ะลองเรียกใช้งานดูนะครับว่า user เดี๋ยวเราทำเป็นหน้าแบบไก่กาก่อนนะครับผมเดี๋ยวมี ล็อกอินได้แล้วแบ่งสิบแบ่งอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรากรุ๊ปเราปิ้งก๊อปกรุ๊ปวง grouping อะไรได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้มีหน้าเพิ่มขึ้นมาสองหน้า โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำปุ่มเรานี้สี่ปุ่มนี้ให้คลิกไปแต่ละหน้าก่อนนะครับเอาแบบไก่กาก่อนนะครับผม ไปตรงไหนเนาะอ่า อ่า ผมก็ลืม ไอ header header นะครับที่เราสร้างกันเมื่อกี้คืออะไรครับหน้า dashboard เรายังไม่มีเนาะ เราทำเป็นแบบ ไก่กาละเล่ของเราก่อนเป็นหน้าแอดมิน ก็ให้คุณก็ไปที่แอดมินสิ ได้เหรอ อย่างนี้ได้เลยเหรอ อ่าโอเค ไม่ต้องใส่ slash กดตรงนี้เลยไปเลยนะครับผมต่อไป user ก็ไป user มีหน้าอะไรอีกครับ หน้า login เดี๋ยวเราหน้า login กับ register เดี๋ยวเราเอาไว้ฝั่งนี้นะครับผม หน้าแรกหน้าแรกจริงๆหน้าแรกควรจะมาอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวผมย้ายโปรเจกต์มาไว้ข้างบน เป็น home ก็คือหน้าแรก หน้านี้ admin user calendar ลบทิ้งไป โอเคสามเมนูสามประสานของเราแต่เราจะสังเกตว่า เราคลิกที่ปุ่มเฮ้ยเขามีการ refresh นะครับ เราไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาใช้ อ่า class name เขาใช้แท็กนี้ แท็ก A นะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์ของ nextjs เองนะครับผมก็คือคลิกแล้วไม่ต้อง refresh นะครับเพราะเรา single page อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา import link เข้ามานะครับผม ลิงก์จาก next link ตัวนี้นะครับ enter ครับปึ๊บ เราจะ เอาลิงก์นะครับผมมาแทนตัวแปร A แทน tag A ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตย่อนะครับไม่ย่อเดี๋ยวเขาจะ responsive นะตัวนี้ เห็นไหมฮะ งออย่างสวย เจ๋งเลยนะครับผม ขยายมานิดนึง นะครับผมนี่ตรงที่เขาลูปนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน A เป็นลิงก์ เปลี่ยนด้านบนแล้วก็ต้องเปลี่ยนตอนเขาปิดด้วยนะครับ เขาก็จะจะดีขึ้นจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าโอเค คลิกแล้วก็ไม่ไปไหน แจ่มเลย สวยเลยนะครับ อืม Undefined item name โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับใน อี พี นี้ฝั่งขวาเนี่ยเดี๋ยวเรายังแต่งใน อี พี นี้ไม่ได้นะครับ ฝั่งขวาที่ให้ Register กับ Login ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมี session ก่อนนะครับ เพื่อเราจะที่จะมาเขียน if else เขียนเช็คนิดนึงว่าถ้าคุณล็อกอินมานะ คุณอ่ะคุณก็แสดงเป็นหน้าหน้าคุณหล่อๆหน้าของทุกๆท่านเลยแบบหล่อๆเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมกับปุ่ม log out แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ล็อกอินก็แสดงเป็นปุ่มล็อกอินเอาไว้ให้กดแล้วก็ไปล็อกอินนะครับผมเพราะเราต้องมี session ก่อนเดี๋ยวเราค่อยลุยกัน อี พี หน้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อี พี นี้นะครับที่เราได้ใช้ตัว Tailwind Tailwind นะครับผมในการเอามาประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์สวยมากๆเลยนะครับเขามีอีกหลาย component นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเจ็บคอนะครับผมอ่าโอเค ถ้า อี พี นี้มีประโยชน์นะครับผมผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับผมโอเคกับงานของทุกท่าน ถ้ามีประโยชน์ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ